สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาบอกกันทุกคนนะครับ ชื่อว่าความดีทั้งหลายเป็นชื่อเดียวกับชื่อว่าบุญนะครับ ใครที่คุ้นเคยกับพระพุทธศาสนาก็จะรู้จักคำว่าบุญ แต่บุญนี่ไม่ได้แค่ว่าเกี่ยวกับการให้ทานอย่างเดียวครับ มีเยอะมากๆนะครับ บุญเนี่ยที่เป็นชื่อนี้ก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องของกรรมวิบากด้วย เพราะงั้นถ้าใครทำบุญมากๆ ผลดีก็จะเกิดแก่ผู้กระทำนั้นมากๆนะครับ ยิ่งทำด้วยใจบริสุทธิ์ด้วยแล้วนะครับ ก็เรียกว่าบริสุทธิ์จริงๆสะอาด พลังของบุญก็จะส่งผลผู้นั้นเร็วนะครับ ซึ่งต้องรวมไปกับว่าผู้ที่ทำเนี่ยเป็นคนที่มีศีลมีธรรมด้วย ยิ่งส่งผลเร็วมากๆครับ ไปสังเกตดูได้นะครับ เรื่องของอำนาจจิตใจนั้นที่มีความมหัศจรรย์มาก เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ควรศึกษามากนะครับ เรื่องบุญ ใครไม่ทำก็สุดแท้แต่นะครับ สุดแท้แต่ใจเลยนะครับ ไม่มีใครบังคับท่านได้นะครับ แต่หากจะช่วยทำให้คำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่นานๆ ก็ต้องประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีครับ อย่างน้อยก็มีศีลเป็นต้นนะครับ ดังนั้นคนไทยต้องช่วยกันรักษาศีลกันมากๆนะครับณวันนี้นะครับ ไม่งั้นท่านก็จะพบกับความยากลำบากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ